สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงและก็อยู่ต่างประเทศ คลิปนี้บ่าวน้อยสาวรุ่งจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นวิถีชีวิตในการค้าขาย บ่แม่นตลาดนัด เป็นการค้าขายตามงานบุญประเพณีต่างๆของลาวเนาะ บ่ว่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟ งานแข่งเรือเนาะ ต่างๆนี่แหละ ช่วงนี้เป็นช่วงยามแข่งเรือหรือว่าแข่งเรือนี่แหละ อยู่ตาม อั่น แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำที่ใหญ่ใหญ่เนาะ หรือว่าบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นก็สามารถจัดได้เนาะ งานแข่งเรือประจำปี นี่คือการค้าขาย พอมีงาน งานบุญงานศิลป์ต่างๆจะมีการค้าขายแบบนี้แหละ แบบเป็นมาตั้งแต่ใดมาแล้วพี่น้อง ก็จะมีคนมาค้าขายตามคีมทาง ตามคีมทางเราย่างก่อนสิฮอดบุญพู้นแหละ ขายปิ้งไก่ ขายจื้นลูกชิ้นเนาะ ยังเห็นอยู่ซุมื้อนี้ การขายเครื่องแบบนี้ ตั้งแต่สมัยใดแล้วเดะพี่น้อง ถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมเนี่ย ขายบั้งข้าวหลามก็ยังมีขายอยู่ตามงานบุญ ผ่านมาหลายสิบปีก็ยังคือเก่าเนาะ ค้าขายคือเก่าแบบนี้แหละ เวลาเราย่างก่อนสิไปฮอดบุญก็จะสองฟากทางก็จะมีการขายเครื่องก่อนสิเข้าไปฮอดบุญเนาะ บางคนก็อาจจะรู้เนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะไปอยู่ต่างแดน อยู่ไกลบ่ค่อยได้มาบ้านเนาะ บ่าวน้อยก็เลยเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้บางคนที่อยากเห็นเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนอาจจะเคยได้ย่างเลาะเห็นบรรยากาศการขายเครื่องในงานบุญ แต่การขายแบบนี้บ่คือการขายในตลาดนัดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้จัดสรรไว้ดอก ก็แล้วแต่ผู้ใดสิวางขาย แต่นี่บั้งข้าวหลาม บางคนก็อาจจะบ่เคยกินเด้พี่น้อง บั้ง บั้งข้าวหลามนี่ ที่เพิ่นเผาเอานี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายอยู่คือเก่า แต่ราคาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากแต่ก่อนเนาะ ตามเศรษฐกิจบ้านเมืองเรา แต่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้แหล้วเนาะ ของอยู่ของกินแบบพื้นบ้านเรานี่พี่น้อง ปิ้งไก่กับบั้งข้าวหลามเนี่ยเนาะ ปิ้งไก่ ปิ้งหัวใจ ปิ้งเต๋อเนาะ ถ้าผู้ใดได้มางานบุญก็จะเห็นประจำเลยแหละ การขายของอยู่ของกินแบบนี้ จะมีเฉพาะภาคอีสานบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ การขายแนวอยู่แนวกินแบบนี้ ของอยู่ของกินแบบนี้ นี่ขนมครกเด้อนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นฮ้องขนมครก บางคนก็สิเคยได้กินอยู่เนาะขนมครกนี่นะ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องมาเฮ็ดขนมครกก็เพิ่นก็สิทันสมัยขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วเนาะ แล้วก็งานบุญก็ต้องมี แล้วก็บ่ขาดเลยแหละ ปลาปุมเป้า ปลาปุมเป้าเนาะ ปลาปุมเป้ายิงปืน ถือว่างานบุญ ถือว่าของเล่นประเภทนี้ ถือว่าจะมีประจำเลยแหละ ปลาปุมเป้า ปลาแตกสามลูกเนาะ สามลูก เราก็สามารถเลือกได้ ได้น้ำตามราคาเนาะ ตามราคาที่เพิ่นระบุไว้ ถ้าราคาสูงก็จะได้ตุ๊กตา ถ้าราคาธรรมดาก็จะได้น้ำเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็สามดอกห้าพันสิบพันแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ปลาปุกเป้าก็ได้ ฮีตคองประเพณีดั้งเดิมพี่น้อง คลิปนี้จะถ่ายเห็นบรรยากาศการค้าขายเนาะ บ่ได้ถ่าย อั่น การแข่งเรือหยังให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้จะนำเสนอการขายเครื่องของอยู่ของกิน ที่มีแบบดั้งเดิมแล้วก็มีแบบใหม่มาแหน่เนาะ อันก็น้ำส้ม น้ำส้มคั้น เพิ่นฮ้องน้ำส้ม น้ำส้มเป็นตุก ก็มีปิ้งปลาหมึกนำเนาะ เดี๋ยวนี้ ของอยู่ของกินก็มีแบบใหม่เข้ามาแหน่ แต่อันที่แบบดั้งเดิมแล้วก็คือเก่านี่ก็ยังมีให้เห็นอยู่แบบนี้แหละ จื้นลูกชิ้นพี่น้อง จื้นลูกชิ้น มีทั้งจื้นมีทั้งปิ้งลูกชิ้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย พอซื้อของกินแล้ว แล้วก็ย่างไปเบิ่งบุญนำ ก็กินไปนำซั้นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเด้พี่น้อง แม่นผู้ใดเคยมาย่างเลาะงานบุญแบบนี้อยู่บ่ ผู้ใดเคยมาย่างก็สิคิดฮอดแหละเนาะ เอาสุดท้ายนี้บ่าวน้อยสาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมเนาะ